Bitte den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dao Freestyle นะคะ วันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมนั่งรถชมวิวและบรรยากาศสวยๆกันนะคะ หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เมืองกอนมาประเทศฝรั่งเศสมาแล้วนะคะ ขณะนี้เราก็อยู่ทางฝั่งของประเทศเยอรมันแล้วนะคะ แล้วเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เมือง Tuttlingen นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ เขาจะปลูกข้าวบาเล่กันนะคะ ตลอดแนวเลยค่ะเนี่ย ข้าวบาเล่กำลังออกรวงนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ มองไกลๆก็คล้ายๆกับนาข้าวบ้านเรานะคะ ระยะทางจากเมืองกอนมาประเทศฝรั่งเศสนะคะ ไปยังเมือง Tuttlingen ประเทศเยอรมันนะคะ ก็จะประมาณ 140 กิโลเมตรนะคะ เราจะใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงค่ะ ส่วนเส้นทางนี้นะคะ คุณผู้ชม ธรรมชาติจะสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นธรรมชาติสวยๆงามๆนะคะ สวยมากจริงๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ บนท้องฟ้านะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ มีแต่เมฆเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยค่ะ คล้ายๆกับฝนจะตกค่ะ ตอนนี้ก็เข้าเขตที่มีภูเขาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้อง จับความเร็วนะคะ สวยไหมคะคุณผู้ชม รถคันข้างหน้านี้เป็นรถทหารนะคะ เส้นทางบนเขานี่ก็จะคดเคี้ยวนะคะ แต่ถนนเขาดีมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็จะขับ ไปเลนใครเลนมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของข้างทางนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไหมคะ บนยอดเขานะคะ มีเมฆขาวๆลอยเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามมากจริงๆ ที่อยู่ด้านบน ทางฝั่งด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชม นี่ก็คือทางรถไฟนะคะ เป็นไงคะคุณผู้ชม บรรยากาศบนท้องถนนสวยงามไหมคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ วิวสวยมากๆเลย และบรรยากาศก็ดีด้วย สวยงามมากจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็ทางรถไฟก็จะยาวไปเรื่อยๆนะคะ ตามแนวเขาไปเลยนะคะ ดูสิคะคุณผู้ชม เมฆขาวๆนะคะลอยอยู่บนยอดเขานะคะ สวยงามมากจริงๆ ตลอดเส้นทางนี้นะคะ คุณผู้ชมมีแต่วิวสวยๆเลยนะคะ ผ่านเทือกเขามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขับเร็วได้ แต่ว่าก็จำกัดความเร็วนะคะ ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทางโค้งนะคะ Springen. อันนี้ก็คือสนามกีฬาหน้าหนาวนะคะคุณผู้ชม เป็นกีฬากระโดดจากที่สูงนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างก็จัมปิ้งนะคะ ภาษาเยอรมันเรียกว่าชีสปริงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง Titisee แล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ ไหนๆเราก็มาทางนี้กันแล้วนะคะ
Badeparadies. Titisee.
ป้ายบอกทางนะคะ และนี่ก็คือสระว่ายน้ำนะคะคุณผู้ชม Titisee นี่ก็เป็นชื่อหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีทะเลสาบอยู่ด้านหลังนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้ก็ชื่อ Titisee นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่นี่ จะพาคุณผู้ชม เข้าไปดูทะเลสาบสักหน่อยนะคะ ไม่มีที่จอดรถนะคะ หาที่จอดรถที่นี่ยากมากเลย ที่ Titisee นี่นะคะ คุณผู้ชม ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
Titisee.
ถ้าจะเดินเที่ยวที่นี่จริงๆนะคะคุณผู้ชมต้อง ไปจอดรถที่ตรงลานจอดรถใหญ่นะคะ แล้วก็จะเดินมาหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้ไม่มีที่จอดเลย แล้วก็เดินทางกันต่อนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วค่ะคุณผู้ชม ดูท้องฟ้านะคะ มืดไปหมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น โรงงานอะไรสักอย่างนะคะเนี่ย รถ10ล้อเยอะมากเลย
Demnächst rechts abbiegen.
นั่งรถชมวิวกันมาตลอดทางนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเมือง Tuttlingen แล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม ชอบไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวที่เมือง Tuttlingen นะคะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ